เทศกาลถือศีลกินเจ และขนมเจสมุนไพร ของดีเมืองราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดราชบุรีเริ่มต้นแล้วกับเทศกาลถือศีลกินเจ และขนมเจสมุนไพร ของดีเมืองราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ต่างพร้อมใจกันเข้าร่วมถือศีลกินเจวันแรกอย่างคึกคัก ที่ศาลเจ้าพ่อปู่โรงเจปากท่อ อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี นายวีรวิทย์เจริญชัย นายกเทศบาลตำบลปากท่อ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพ่อค้าและประชาชนในพื้นที่รวมถึงอำเภอก้อยเคียง เดินทางมาร่วมงานอย่างคับคั่ง ภายในงานมีร้านจำหน่ายอาหารเจหลากหลายเมนู ทั้งอาหารคาวและของหวาน ปราศจากเนื้อสัตว์ หลายร้านร่วมแรงร่วมใจนำอาหารเจมาจำหน่าย เพื่อร่วมสร้างบุญกุศลในเทศกาลอันเป็นมงคลนี้ หนึ่งในไฮไลท์ของงานคือ ขนมเจสมุนไพร จากร้าน พี พี เบเกอรี่ โดยนางสิริพรจิตอุดมวัฒนา อายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าของร้าน ซึ่งจำหน่ายขนมเจมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี ได้นำผลิตภัณฑ์ขนมเจจากพืชสมุนไพรหลากชนิด มาวางจำหน่ายในราคาย่อมเยา ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก ทั้งลูกค้าหน้าร้านและผู้ที่โทรสั่งจองล่วงหน้า นางสิริพรกล่าวขอบคุณประชาชนที่ให้การสนับสนุนเทศกาลกินเจของดีเมืองราชบุรีในปีนี้ พร้อมเชิญชวนร่วมกันถือศีลทำความดี เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตในช่วงเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พานุมาตรกิจทานเมธี ข่าว จังหวัดราชบุรี